ถ้าเราเรียกขบวนการนะนี่คือขบวนการภาคประชาสังคม
อ่า
ขบวนการภาคประชาสังคม ซึ่งขบวนการนี้มันต้องประกอบด้วยองคาพยพที่หลากหลายมากนะครับเป็นแนวคิดโอเคนะเป็นแนวความคิดที่เราต้องการให้เกิดภาคประชาสังคมในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัด
อ่า
นะครับในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัด เราอาจจะเรียกนะครับเราอาจจะเรียกว่าให้เกิดสภาพลเมืองขึ้นในพื้นที่ในจังหวัด
อืม
นะครับหรือจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะแต่ว่ามันก็คือแกนของภาคประชาสังคมในระดับจังหวัด ตรงนี้จะเชื่อมโยงมาสู่เรื่องกระจายอำนาจ กระจายอำนาจเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปดูใน รัฐธรรมนูญปัจจุบันก็ได้ 60 เขาจะเรียกว่าหมวดการปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
พวกผมเองก็ไปเปลี่ยนแนวคิดนี้ตอนรัฐธรรมนูญ58 นะเราเปลี่ยนว่ามันไม่ใช่การปกครองท้องถิ่นแล้วมันต้องเป็นการบริหารท้องถิ่น
บริหารท้องถิ่น
ความหมายคือว่าการปกครองท้องถิ่นมันก็ยังเป็นข้างบน top down ลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องการบริหารท้องถิ่นมันเป็นเรื่องของการ แนวราบแหละหมายความว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อาจจะร่วมกับชุมชนท้องถิ่นก็มีส่วนนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องการจัดทำบริการสาธารณะลงมาที่ท้องถิ่น แต่เรื่องการมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติมันลงมาที่ชุมชนท้องถิ่น
อืม
สองส่วนนี้ก็เข้ามามีส่วนในการบริหารนะครับท้องถิ่นร่วมกันไอ้อย่างนี้มันจึงเป็น concept เรื่องของการบริหารท้องถิ่นเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่พวกเราไปทำไว้ในเรื่องสภาพลเมืองอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารท้องถิ่นใช่ไหมครับไม่ใช่ลงมาที่นักการเมืองท้องถิ่นอย่างเดียวแล้ว
อืม
อันนี้คือ concept กระจายอำนาจ
ไม่ได้ซ้ำซ้อนนะอาจารย์
ไม่ซ้ำซ้อน
ไม่ได้ซ้ำซ้อนกับอปทนะ
ไม่ซ้ำซ้อนเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอพท.อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการจัดทำบริการสาธารณะ
อืม อืม
แต่องค์กรชุมชนทั้งหลายเนี่ยมันกระจายอำนาจยังมีอีกหลายเรื่องนะการจัดการน้ำการจัดการป่าการจัดการอะไรต่างๆใช่ไหมครับวันนี้ถามว่าท้องถิ่นมีอำนาจอะไรเรื่องพวกนี้ไม่มีอำนาจข้างบนก็คุมหมดครับ ที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ย
อืม
ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยท้องถิ่นต้องมีหน้าที่ดูแลนะ
ไอ้องค์กรที่ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นดาวอีกดวงที่มาแข่งกับอปทป่ะ
ไม่ใช่แข่งอันนี้เราเรียกว่ามาร่วมกันในการบริหารจัดการพื้นที่ร่วมกัน
มาร่วมกัน อืม
นะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยท้ายที่สุดนะครับ ที่บางพรรคกำลังทำเรื่องกระจายอำนาจโครงสร้างข้างบนเนี่ยนะ ก็จะทำให้เรื่องนี้มันลงไปที่ฝ่ายอำนาจการเมืองอีกแบบหนึ่งถ้าเราไม่ได้เซตพื้นที่ภาคประชาสังคมไว้ในพื้นที่
อืม
ก็ลงไปตรงนี้อีกก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่งอีก
ไอ้ภาคประชาสังคมไอ้เสาเข็มที่จะเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองสมมุตินะ มีกฎหมายรองรับไหม
โอเคอันนี้เป็นข้อเสนอที่พวกผมต้องผลักดัน
อ่า
จริงๆแล้วผมเตรียมไว้พอสมควรแล้วเป็นระเบียบว่าโดยการสร้างชุมชนเข้มแข็ง เราทำเป็นระเบียบ นายสำนักนายกก่อนก็ได้เพื่อให้เป็นกลไกหลวมๆไม่ใช่กลไกแห่งอำนาจแต่ว่าเป็นกลไกที่ภาคประชาสังคมเนี่ยจะมา เราเรียกว่าใช้ประชาธิปไตยปรึกษาหารือในพื้นที่
อืม
อันนี้จะเป็นการใช้ประชาธิปไตยปรึกษาหารือในพื้นที่เพื่อที่จะทำให้เกิดพลังเราเรียกว่าพื้นที่กลางก็ได้สภาพลเมืองก็ได้อะไรก็ได้ที่ภาคประชาสังคมเนี่ยจะมานี่กันแต่ผมเรียนว่าวันนี้จริงๆแล้วมีต้นทุนพอสมควร
อืม ต้นทุนคือ
ต้นทุนคือมีกลุ่มพลังพอสมควรเครือข่ายของสชเครือข่ายสสสเครือข่ายพชเครือข่ายอะไรต่าง
อืม แต่ผมว่าเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนที่อาจจะนั่งฟังอยู่ เอ๊ะบรรเจิดไปเหมือนชื่ออาจารย์บรรเจิดหรือเปล่าใฝ่ฝัน
โอเค
มันอะไรมัน
คือ
รวมการมากไปไหม
อันนี้แหละเวลาเราพูดประชาธิปไตยเราต้องนำเข้าไง แต่เนื้อแท้ของจริงของเรานี่คือฐานความเป็นจริง
ใช่ไหม
และเป็นต้นทุนสังคมไทยครับ
อืม
เราจึงต้องสร้างจากต้นทุนสังคมไทยที่เรามีอยู่ แต่มันไม่คือผมเรียนได้ว่ามันเกิดเองตามธรรมชาติไม่ได้ต้องมีการไปจัดการไปออแกไนซ์ไปสร้างกลไกไปมีคนไปช่วยให้มันเกิดอ่ะ
จัดการ มันนึกภาพเหมือนอาจารย์มันจะกำลังเอาด้ายมาร้อยพวงมาลัย
คือ
ทำพวงมาลัย
ผมเรียนอย่างนี้
ทำดอกไม้
ผมเรียนอย่างนี้ว่า พวงมาลัยที่สดสวยงดงามเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยอะไร อยู่ได้ด้วยเส้นด้ายไหมแต่เส้นด้ายเรามองไม่เห็นนะครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
เหมือน อันนี้เส้นด้ายเรามองไม่เห็นนะแต่สิ่งมันอยู่เป็นพวงได้นี่เพราะเส้นด้ายเพราะฉะนั้นสังคมไทยก็เช่นเดียวกันมันต้องการเส้นด้ายที่ตัวเชื่อมประสานกลางให้เกิดพลัง ให้เกิดพลัง
อืม